สวัสดีค่ะคุณติ๋วสาวนาค่ะ วันนี้นะคะก็ มาเก็บมะม่วง พอแล้วแม่
แกน่ะจะต้องไข่มาคันต้มขาไปมาไข่เบิด
มะม่วงไข่มะม่วงไข่ก็ได้ข้างล่าง
ซ่อนแม่มันยังวะ คุกกระดาม3-4มื้อตัวมันจะท
วันนี้นะคะมาเกี่ยวข้าว ดูแม่เกี่ยวข้าว เกี่ยวเสร็จแล้ว นี่เลย
เบียร์อุ้มแย่งไว้น้ำเลยเบียร์ แย่งอันโตที่เป็นไม้ล่ะนักกองเข่าแหละแย่ง แย่ง
นี่เลยนี่เลย เกี่ยวเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่นะคะ ที่เราจะเอาไว้ทำนา แต่ว่าเราจะ เอาไว้ ปลูกบ้านแล้ว <laughs> ตรงนี้เลย ตอนนี้ก็เอาข้าวออกแล้วนะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะหาดินมาถมเลยนะทุกคน นี่เลย อากาศดีนะคะ บริเวณวิวสวย นี่ แบบ ดอกคูณเนี่ยยังบานอยู่เลย ยอดนะคะ สวยงามมาก นี่เลย ก็ข้าวก็ได้เยอะอยู่นะนี่ นะ ประมาณกี่ให้ก็ไม่รู้นะ แต่ก็ได้เยอะอยู่ด้วยนี่ พวกมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ฝนตกฝนตก ก็ยาวไปถึงข้างหลังนะทุกคน เดี๋ยวเอาอะไรมา เอาขึ้นข้างบนแล้วเนาะ โอ้ยบ่เป็นอะไร ไปเฮ็ดนาบ่ได้ดอกเจ้านะ
โอ้มันบ่อยากเฮ็ดบ่ได้ยากเด้อ
บ่เป็นตา เอา
มันอยู่ที่เฮาอยากเฮ็ดหรือบ่อยากเฮ็ดแค่นั้นล่ะ
โยนขึ้นไปติล่ะ ว้า บ่
โอ้ยมันแบ่งกันสามคนยาวเด้อสุดทั้งหมดเด้
เกี่ยวหมดหรือยังเนี่ย
ยัง
ยังบ่แก่ป่ะฟังมัน
เดี๋ยวงามเติบโอ้เฮ็ดบ้านกันข้างในบ่เด้
เว้นไว้บ่เครื่องนี้ เว้นไว้ข้างหน้าเลยเหรอ
เว้นไว้ ให้คิดว่าให้ไหนที่แบบนั้นเลย ให้
แล้วก็ทำทางเข้าไป
กระทางไป ตอนเขาก็เฮ็ดไปเป็นร่องเฮ็ดเป็นให้มัน น้ำมันเชื่อมหากันได้อะนะ ใส่ท่อแล้วก็ถมดิน ถมทางไปคือ
โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมวันนี้ก็มาดู ตรงข้างๆก็จะเป็นร้านอาหาร <laughs> แล้วก็จะมี นี่เลย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้การรับชมแล้วก็มาดูแม่เกี่ยวข้าวนะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเม็ดตึงๆเลยนะคะ น่าจะเอาไปตากเพราะว่าข้าวราคาถูกมาก โอเคขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมจ้า